คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดีครับ The Timeliner episode ที่ ยี่สิบ วันนี้เราจะมาพูดถึงช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่สองที่เราเกริ่นกันไป ที่เราพูดกันไปใน episode ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Code Breaking หรือการถอดรหัสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างที่ผมได้เกริ่นไปใน episode ที่แล้วว่าตัวเครื่องถอดรหัสที่ใช้กันในฝั่งของเอ่อเยอรมันนาซีเนี่ยเรียกกันว่าตัว Enigma Machine หรือเครื่อง Enigma นะครับ เครื่อง Enigma เป็นเครื่องถอดรหัสที่ทางด้านนาซีเยอรมันเนี่ยใช้ในการส่งรหัสในการสั่งการเคลื่อนพลหรือว่าโจมตีคู่ต่อสู้ อ่า เวลาเราจะเคลื่อนพลไปตรงไหนเนี่ยเราก็จะต้องมีการส่งนะครับ สัญญาณอาจจะเป็นตัว Telegram เป็นโทรเลขใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเครื่องในการแปลงรหัสเนี่ยเราเรียกว่าเครื่อง Enigma และทำไมนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมเนี่ยตัวเครื่อง Enigma เนี่ยถึงได้ถูกนำไปใช้ในการส่งรหัสลับของกองทัพนาซี มันมีความ powerful ยังไงนะครับ จนใครๆก็ต่างคิดว่ามันคือ the unbreakable code หรือเครื่องที่ไม่สามารถแก้หรือว่า break ได้ หรือและก็ใครนะครับ หรืออะไรอ่าที่จะมา crack หรือว่ามาถอดรหัสตัวเครื่อง Enigma ได้สำเร็จเนี่ยแล้วก็ทำให้การแก้รหัสเครื่อง Enigma เป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของการชนะสงครามโลกครั้งที่สองของฝ่ายพันธมิตรเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของเครื่อง Enigma เนี่ยเราต้องเข้าใจความหมายหรือความสำคัญของการเข้ารหัสก่อนว่า เราเข้ารหัสสร้างรหัสลับเนี่ยเอาไว้ทำไมนะ การเข้ารหัสหรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า encryption ก็คือกระบวนการในการเปลี่ยนตัวข้อความนะหรือ message ที่เราจะส่งเนี่ยให้กับคนที่เราต้องการจะส่ง โดยข้อความหรือว่า message นั้นเนี่ยเรากับบุคคลที่สองที่เราจะสื่อนะครับ ที่เราจะส่งให้เนี่ยจะต้องเข้าใจกันได้นะครับ เพียงแค่สองคนเท่านั้น ก็คือเวลาเราส่งข้อความให้ใครเราก็จะนำข้อความเหล่านั้นเนี่ยมาทำการเข้ารหัสหรือ encryption ออกมาให้กลายเป็นโค้ดหรือรหัส เช่นผมอาจจะส่ง message ไปหาคนคนหนึ่งนะครับว่า hello R H E L L O เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ตัวการ encryption เข้ารหัสก็คือจะเปลี่ยนจากคำว่า hello ของผมเนี่ยให้กลายเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้ที่ถ้าถ้าหากว่าคนอื่นบุคคลที่สามนะครับเข้ามาดูเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันคือคำว่าอะไรนะจะไม่รู้ message ที่ผมส่ง แต่พอ message นั้นถึงคนที่รับรับข้อความที่ผมต้องการจะส่งเนี่ยเขาก็จะสามารถแปลงตัวโค้ดหรือรหัสลับตัวนั้นกลายออกมาเป็นคำว่า hello ได้อ่าก็จะสามารถสื่อสารกับผมได้ ซึ่งกฎกติกาหรือวิธีการในการถอดรหัสนะครับ ตรงนี้เนี่ยการที่เราต้องรู้กันเนี่ยสองคนต้องรู้กัน เราเรียกว่า คีย์หรือกุญแจในการถอดรหัส คือจะต้องมีคีย์ก่อนว่าคีย์คืออะไรนะครับ ถึงจะสามารถถอดรหัสได้ ซึ่งผมก็จะต้องเตรียมใช่ไหมกับคนที่ผมจะส่งข้อความไว้แล้วว่า เอ้ย วิธีการแก้รหัสเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะ ซึ่งก่อนหน้า Enigma Machine เนี่ยมันก็มีการเขาเรียกว่าวิธีการรหัสลับอะไรต่างๆ อยู่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้สักอันนึงแล้วกัน ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างง่ายๆ เราเรียกว่า Caesar Cipher Caesar Cipher เนี่ยเป็นการเข้ารหัสแบบเรียงลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษในตัวถัดไป อย่างเช่นถ้าผมจะส่งเขียนคำว่า hello ลงบนกระดาษเนี่ย H E L L O ผมก็อาจจะใช้ตัวอักษรเอ่ออาจจะเป็น สอง ตัวถัดไปไหมนะครับในภาษาอังกฤษ อย่างเช่นถ้า H E L L O สอง ตัวถัดไปก็จะกลายเป็น J G N N Q อย่างนี้นะครับ เป็นต้น ซึ่งเราก็ต้องรู้ว่า คีย์หรือกติกาในการถอดรหัสกุญแจการถอดรหัสก็คือตัวอักษร สอง ตัวถัดไปใช่ไหมครับ คนที่ผมส่งรหัสให้ก็ต้องรู้ว่าเอ้ยการจะแก้ได้ก็คือถอยหลังกลับไป สอง ตัวนะครับ ทีนี้การส่งรหัสเนี่ยมันสำคัญยังไงต่อ มันสำคัญยังไงต่อการต่อยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เพราะว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในทางการทหารนะครับ การค้า การเดินเรือ การทูต การธนาคาร ตัว Enigma Machine เนี่ยรุ่นแรกๆก็ได้ถูกนำมาใช้ก่อนหน้านี้ในหลายๆด้านมาก่อนแล้วนะครับ เช่นในเชิงธุรกิจ commercial เนี่ยมันก็มีการใช้ Enigma Machine มาในการเปลี่ยนถอดรหัสเหมือนกัน แล้วตัว Enigma Machine ใน Commercial เนี่ยนะครับก็ได้ถูกดัดแปลงเอาไปใช้ให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นในด้านการทหารอีกด้วย ทีนี้เรามาดูการทำงานของเครื่อง Enigma กันนะครับ ผมจะอธิบายการทำงานของเครื่อง Enigma แบบว่าไม่ต้องมีภาพให้ดูนะครับ <laughs> จะพยายามทำนะฮะ ก็คือ เราต้องมาดู Anatomy ของเครื่อง Enigma กันก่อน เครื่อง Enigma เนี่ยเป็นเครื่องที่เขาใช้ระบบที่เป็น Mechanical และ Electrical ก็คือมีทั้งกลไกที่เป็นเชิงกลนะครับ ส่วนชิ้นส่วนที่เป็นส่วนขยับ แล้วก็ส่วนที่เป็นไฟฟ้า ส่วนที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยง่ายครับ คือมีแบตเตอรี่ ต้องมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ เป็นถ่านเป็นแบตเตอรี่ใส่ลงไป แล้วก็จะมีหลอดไฟนะครับ อ่า เป็นตัวไฟฟ้า แบตเตอรี่ก็จะจ่ายไฟไปที่หลอดไฟ ทีนี้ส่วนที่สองคือส่วนสำคัญมากเลยส่วนนี้คือส่วนที่เป็นแป้นพิมพ์ ในเครื่อง Enigma ก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นแป้นพิมพ์นะครับ เป็นแป้นพิมพ์ดีด ภาษาอังกฤษ ยี่สิบหก ตัวตัวอักษรนะครับ พอเรากด นะครับไปที่ตัวอักษรใดอักษรหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอีกเซตตัวอักษรหนึ่ง อีก ยี่สิบหก ตัวอยู่บนหน้าปัด แล้วก็ด้านล่างจะมีหลอดไฟนะครับ ทุกครั้งที่เรากดพิมพ์ตัวอักษรลงไปเนี่ยบนแป้นไฟก็จะสว่างขึ้นใช่ไหมฮะ หลักการหลักการของเจ้าเครื่องนี้ก็คือ เราพิมพ์ข้อความที่เราจะส่งเนี่ยลงไปบนเครื่องทีละตัวอักษร ตัวอักษรที่โผล่ขึ้นมานะครับ บนตัว Enigma ที่เป็นมีไฟอยู่ด้านล่างเนี่ย เราก็จดตัวอักษรตัวนั้นอ่าหลักการของ Enigma คือเปลี่ยนตัวอักษรและข้อความ ให้กลายเป็นตัวอักษรอื่น เช่น ถ้าเราพิมพ์คำว่า H E L L O ไฟก็อาจจะติดขึ้นมาเป็น อะไรเดีย X D R T J อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าห้าตัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ทหารนาซีก็จะจดตัวอักษรที่มันสว่างขึ้นเนี่ยนะฮะ เป็นโค้ดลับตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งเป็นโทรเลขให้กับ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเทเลแกรมนะครับ ส่งไปตามสัญญาณเลสัญญาณวิทยุ ให้กับเรือรบหรือกองกำลังภาคพื้นหรืออะไรก็ตาม เวลาจะเข้าตี เวลาจะบุกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะโจมตีเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอเขาได้รับข้อความมาโอเคเป็น X D R T J ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขียนจดมา เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาข้อความไอ้ที่เป็นตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาไปพิมพ์ย้อนกลับลงไปในเครื่อง Enigma อีกเครื่องหนึ่งของตัวเองนะครับ ซึ่ง พอพิมพ์ปุ๊บเข้าไปแล้วเนี่ย ไฟก็จะสว่างออกมาเป็นคำว่า hello ทันทีนะครับ ตามลำดับ ทีนี้คีย์ของเครื่อง Enigma ก็คือสมมุติว่าถ้าต้องการจะถอดรหัส ไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยพิมพ์ไปแล้วมันขึ้นเป็นคำว่า hello เลย มันจะต้องมี วิธีการก่อนนะครับหนึ่งก็คือต้องมีเครื่อง Enigma เนี่ยแบบเดียวกันต้องเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะเวอร์ชันเดียวกันนะครับ และสองอันนี้สำคัญมากคือ การตั้งเครื่องหรือ setting ของเครื่องเนี่ยจะต้องตรงกันด้วย ถ้าเซตเครื่องไม่ตรงพิมพ์ออกมามันจะไม่ได้คำคำนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมาอธิบาย Anatomy ของเครื่อง Enigma กันก่อน Anatomy หรือส่วนที่สองที่สำคัญที่สุดของเครื่อง Enigma นอกจากแป้นพิมพ์แล้วนะครับ คือส่วนที่เป็นโรเตอร์ หรือตัวหมุนนั่นเอง โรเตอร์เนี่ยคือชิ้นส่วนหนึ่งนะครับในเครื่อง Enigma ลักษณะก็คือจะเป็นคล้ายๆเฟือง ด้านในเนี่ยจะมีช่องอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ช่อง ตามจำนวนตัวอักษรเลยนะครับ ยี่สิบหก ตัวอักษร แล้วก็จะมีสายไฟเนี่ยอยู่ในแต่ละช่อง วายไว้ในแต่ละช่องนะ หน้าที่ของโรเตอร์ก็คือ ป้องกันไม่ให้การกดตัวอักษรเดิมออกมาซ้ำกัน สมมุติผมกด H E L L O นะครับ ตัว L สองตัวจะออกมาเป็นตัวอักษรที่ไม่เหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย Enigma Code เป็น เป็นรหัสลับที่ค่อนข้างแกะยาก เพราะหนึ่งเลยคือ ตัวอักษรสองตัวนะครับใน message ออกมาเป็นตัวอักษรที่ไม่เหมือนกันในโค้ด ตัว L สองตัวติดกันออกมาเป็น ตัวอักษรตัวอื่นสองตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวอักษรตัวเดียวกันใน Enigma อย่างเช่น T ตรงนั้นกับ T ตรงนี้เนี่ย ก็จะ represent ตัวอักษรที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นโค้ดที่ค่อนข้างแกะยากมากนะครับ พอเรากดตัวอักษรไปหนึ่งตัวในแป้นพิมพ์เนี่ย โรเตอร์ก็จะหมุนหนึ่งคลิก ปึ๊ก อ่า คลิกหนึ่ง ไฟที่วิ่งจากแป้นพิมพ์เนี่ย สมมุติว่ากดไปที่แป้นพิมพ์ตัว H ปุ๊บเนี่ย ไฟมันวิ่งเข้าไป ปึ๊บ โรเตอร์ ไฟวิ่งเข้าไปในโรเตอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นตัว J แล้วก็สะท้อนตัว reflector ออกมาเป็นตัว X อย่างนี้นะครับ ไฟก็จะไปสว่างที่ตัว X อันนี้ก็คือหลักการของโรเตอร์ เป็นการสุ่มมั่วตัวอักษรนะครับ ออกมาให้กลายเป็นตัวอื่น ทีนี้พอเราพิมพ์ตัวอักษรเดิมซ้ำสมมติผมกด ผมกด L รัวๆเลยนะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก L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  รัวๆเลย ตัวอักษรที่ออกมาจะไม่เหมือนกันเลยสักตัวครับ ถ้าเป็นตัว L นี่คือ Enigma เห็นไหม ยากแล้วนะครับ แต่พอมันวนมาถึงตัวที่ ยี่สิบหก มันจะซ้ำครับ มันจะซ้ำตัวเดิมแล้วเราจะเห็น pattern ความ genius ของ engineer คนที่สร้าง Enigma ก็คือ เขาไม่ได้มีโรเตอร์แค่ตัวเดียว เพราะถ้ามีโรเตอร์ตัวเดียวเนี่ย พอมันหมุนครบ ยี่สิบหก ปุ๊บ ตัวสุดท้ายวนกลับมาตัวเดิม pattern เดิมนะครับ ตัวอักษรจะออกมาเป็น pattern เดิมเลย ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนนะครับ ให้เอาโรเตอร์เนี่ยต่อกัน สาม ตัว อ่า เอาโรเตอร์ต่อกัน สาม ตัว คือถ้าตัวแรกหมุนครบปุ๊บ ตึกตึกตึก ยี่สิบหก ตัวครบปุ๊บ ตัวที่สอง หมุน หนึ่ง คลิก พอหมุน หนึ่ง คลิกปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยครับ combination ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะเดาได้ยาก ก็คือ ยี่สิบหก คูณ ยี่สิบหก คูณ ยี่สิบหก อ่ะ คุณต้องกดตัวอักษรเดิมอ่ะ จำนวนเท่านั้นครั้ง มันถึงจะวนกลับมา นี่ก็คือโรเตอร์ต่อกัน สาม ตัวแล้วนะครับ ตัวอักษรที่เรากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะถูกเปลี่ยน สาม ครั้ง อ่า จากเช่น อย่างเช่นกด H ไปแล้ว มันไปเข้าโรเตอร์ตัวที่หนึ่ง เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเปลี่ยนเป็น A เข้าโรเตอร์ตัวที่สอง เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง เข้าโรเตอร์ที่สาม เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง สะท้อนกลับออกมาก็เปลี่ยนอีกสามครั้ง จนมันได้ออกมาเป็นตัวอักษรที่ โผล่ขึ้นมาบนไฟนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโค้ด Enigma ที่มีความซับซ้อน แค่โรเตอร์นี่ก็ซับซ้อนแล้วนะครับ การมั่วตัวอักษรการเปลี่ยน combination มันทำให้ตัว Enigma เนี่ยมีความ powerful มาก ๆ ในการเป็นเครื่องแปลงโค้ดนะครับ เป็นเครื่องแปลงแปลง message แน่นอนครับ อีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดว่าต้องการที่จะแก้แกะโค้ด Enigma เราก็ต้องมีเครื่อง Enigma แบบเดียวกัน ใช่ฮะ คือเราไปยึดมาได้ อ่า เครื่อง Enigma เนี่ยไปยึดมาได้ ไปทำสงครามอะไรมาเนี่ย ตีเยอรมันในการรบอะไรสักอย่างหนึ่งไปยึดมาได้เนี่ย มันยึดได้อยู่แล้วครับ มันมันง่าย แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า setting แบบไหนที่ฝั่งนาซีเนี่ยใช้ในการแปลงโรเตอร์นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคุณตำแหน่งโรเตอร์ต้องเป๊ะ โรเตอร์เนี่ยเวลาเราเวลาเขาเซตเนี่ยนะครับโรเตอร์มี สาม ตัว สาม ตัวนี้จะมีเลขกำกับอยู่หนึ่งถึงยี่สิบหก เราต้องหมุนนะฮะ หมุนเลขเนี่ยให้มันตรงกันก่อน setting เลขให้มันตรงกันก่อน มาให้มันออกมาในหน้าปัดให้มันตรงกัน จากนั้นน่ะถึงจะถึงจะพิมพ์ข้อความแกะโค้ดนั้นได้ เวลาในสงครามเนี่ยนะครับ เวลาเขาจะใส่เขาจะมีตัว code sheet อยู่ แจกไว้นะครับ แจกแจกให้กับคนที่มี Enigma เครื่อง Enigma แจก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  แล้วก็จะมีเขียนไว้เลยว่าวันนี้เครื่อง setting แบบนี้นะครับ อย่างเช่นวันนี้เป็นหนึ่ง สิบห้า ยี่สิบห้าอ่า คนที่ทำหน้าที่แกะโค้ดก็จะหมุนละหมุนละตึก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 หนึ่ง สิบห้า ยี่สิบห้าอ่า เรียบร้อย setting เรียบร้อยแล้วนะครับ แกะโค้ดได้แล้ว แล้วก็ใน code sheet ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอาจจะเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งเปลี่ยนทีอ่า เป็นชีตใหม่ เป็นโค้ดใหม่แล้ว หรือว่าเป็นรายเดือน อ่า ขึ้นเดือนใหม่ ได้แผ่นใหม่มา อ่า ก็ setting ไปนะครับ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน แถมตัวชีตอันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าโอเคเครื่องอ่ะมันยึดได้ง่ายนะครับ แต่ชีตตัวเนี้ยมันยึดมาได้ยาก เพราะว่ามันทำลายได้ง่ายมาก เอาน้ำสาดไปปุ๊บเนี่ย หายหมดแล้ว ตัวข้อความตัวอักษรนะครับ ทิ้งลงน้ำก็จบแล้วนะครับ เผาไฟก็จบแล้ว ง่าย ทีเนี้ยสมมุติว่าถ้ายึดมาได้นะ อ่า สมมุติว่าถ้าเรายึด spec sheet มาได้ ฝ่ายพันธมิตรยึดมาได้เนี่ย อย่างยังไงก็ตามเนี่ย เดือนหน้าเขาก็เปลี่ยนอยู่ดีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าฝั่งเยอรมันรู้ว่า เอ้ย พันธมิตรยึดไปได้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ เปลี่ยน spec sheet ทันที เปลี่ยน code sheet ทันที เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ครับที่จะยึด code sheet มา ทีนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ความยากในการแกะ Enigma เนี่ย มันคือ Enigma ที่ใช้ใน Commercial หรือ Enigma ที่ใช้ทั่วไป นี่คือ Enigma ที่ใช้ทั่วไปนะครับ คือมีสามโรเตอร์ มี setting ต่างๆ ครบนะครับ แต่ว่า Enigma ที่ใช้ในการทหารจริงๆ ที่ใช้ในการรบของนาซีเยอรมันจริงๆเนี่ย คืออย่างนี้ฮะ เขาจะมีโรเตอร์ทั้งหมด ห้า ตัวให้เลือก คือมีโรเตอร์ ห้า ตัวนะครับ เป็นเซตเอาไว้ แจกจ่ายไป ให้เลือกมา สาม ใน ห้า นะ จากห้า จาก ห้า ตัวในกล่องเนี่ยเลือกมา สาม แล้วเอามาประกอบกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียงกันในเครื่อง สาม ตัวนะครับ ทีนี้มันยังไม่แค่นั้นครับ คือมี ห้า เลือก สาม อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ยังมีอีกส่วนประกอบหนึ่งคือส่วนประกอบที่ สาม นอกจากแป้นพิมพ์ แล้วก็หลอด หลอดไฟละ มีโรเตอร์ละ มีส่วนประกอบที่ สาม ที่เพิ่มเข้ามาก็คือส่วนที่เรียกว่า plug board plug board เนี่ยนะครับ คือช่องที่อยู่ด้านหน้าของ Enigma เป็นช่อง ยี่สิบหก ช่อง เป็น เป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเนี่ยนะฮะ เป็นรูเสียบปลั๊กไฟเนี่ย อยู่ ยี่สิบหก รู ตามจำนวนตัวอักษรเลยนะ A ถึง Z เลยนะครับ มีช่องให้เสียบอยู่ ยี่สิบหก ช่อง หลักการมันง่ายมากครับ ก็คือ plug board เนี่ย หน้าที่ของมันคือทำการ short circuit อ่า ก็คือเปลี่ยนทางเดินกระแสไฟฟ้า โดยการเสียบตัวอักษรเป็นคู่ๆครับ ก็คือเวลาเราเสียบนะ เราจะเสียบเป็นคู่ อย่างเช่น plug board ระหว่างเสียบระหว่าง A กับ T เอาสายไฟไปจิ้มระหว่างรู A เสียบรู A กับเสียบรู T พอเรากดสมมุตินะ เรากดแป้นพิมพ์ตัว A ปึ๊กลงไป ตัว A เนี่ยจะ short circuit ไฟฟ้าเนี่ยจะวิ่ง จาก A เนี่ยวิ่งตามสายมาเปลี่ยนเป็นตัว T ก่อนหนึ่งครั้ง เปลี่ยนเป็นตัว T ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นตัว T ก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นค่อยไปวิ่งเข้าไปในโรเตอร์ ฟึบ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 วิ่งเป็นโรเตอร์เปลี่ยนออกมาหกครั้ง ออกมาเป็นสมมุติออกมาเป็นตัว M อ่า ออกมาจากโรเตอร์เป็นตัว M พอออกมาจากโรเตอร์เป็นตัว M ปุ๊บ ถ้าตัว M ของเราเสียบ plug board กับตัวอื่นเอาไว้ เช่น เสียบไว้กับตัว L M ตัวนี้จะถูกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครั้งสุดท้ายไปเป็นตัว L ผ่านตัว plug board ตัวตัวสุดท้าย ไฟก็จะสว่างที่ตัว L นะครับ พิมพ์ A พิมพ์ M เอ้ย พิมพ์ A ได้ L นะ แทนที่จะเป็นตัว M เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว plug board จะทำหน้าที่ในการสวิชนะครับ สลับตัวอักษรอีก สอง ครั้งเนาะ คือแทนที่จะเป็น หก ครั้งก็คือเป็น แปด ครั้งนะครับ ตัวอักษรของเราจะกลายเป็น แปด ครั้ง แล้วคู่ของ plug board จะเสียบเอาไว้ทั้งหมดอยู่ สิบ คู่ในเครื่อง Enigma คือมีตัวอักษรที่สลับกันอะอยู่ สิบ คู่นะ แล้วก็จะเพิ่มใน code sheet ก็จะเขียนไว้เลยครับว่าวันนี้ setting rotor เลือกตัวที่เท่าไหร่ แล้วโรเตอร์แต่ละตัวเป็นเลขอะไรบ้าง setting ตอนเริ่มต้นน่ะ แล้วก็ปลั๊กบอร์ดเสียบไว้สิบคู่เนี่ย คู่อะไรบ้าง เขียนไว้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือความยากของ Enigma Code นะครับ ความซับซ้อน ทีนี้เรามาดู probability หรือความเป็นไปได้กันก่อนดีกว่า ว่าการแก้รหัส Enigma เนี่ยมันมีความยากมหาศาลแค่ไหนจาก setting ที่ผมบอกไปตอนแรกนะ อย่างแรกนะครับ เรามาคำนวณทีละทีละตัว จริงๆมันมีคนคำนวณไว้ให้แล้ว อันนี้ผมไปเอาวิธีการคำนวณเข้ามานะครับ จากช่อง number five เนาะ ก็คือตัวโรเตอร์นะครับ ก็คือต้องเลือก สาม ตัวใช่ไหม จาก ห้า ตัว ก็จะเป็นเอา ห้าคูณสี่คูณสาม ใช่ไหมครับ กลายเป็น หกสิบ แบบ เพราะฉะนั้นโรเตอร์ ห้า ตัวสามารถเลือกออกมา สาม เนี่ย จะสามารถเลือกออกมาได้ หกสิบ แบบ อ่า อันนี้นะ เหมือนเหมือนซื้อหวยนะครับ ซื้อหวยที่มี ห้า เลข <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ที่มี ห้า เลข แล้วก็ถูก สาม ตัวใช่ไหม ก็คือโอกาส หนึ่งในหกสิบ อันนี้คือ หกสิบ แบบไม่เท่าไหร่ ต่อไปครับ หนึ่งโรเตอร์จะมีตัวอักษรอยู่ ยี่สิบหก ตัว สาม โรเตอร์เรียงต่อกันก็คือ ยี่สิบหก ยกกำลังสาม ยี่สิบหก คูณกัน สาม ครั้งได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แบบแล้วนะครับ วิธีการ set setting นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอา หกสิบ คูณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แบบ ตอนนี้เราได้ setting ก็จะเป็นจะเป็นล้านแล้วนะฮะ อ่า ต่อไปครับ นี่แหละฮะ คือสุดยอดของความซับซ้อนคือ plug board plug board เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมี สิบ คู่ เสียบกันเข้าไปเนี่ย ตัวอักษร ยี่สิบหก ตัว ตรงนี้ก็จะมีคนคำนวณไว้แล้ว ใช้ factorial หารอะไรต่างๆ นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ ไปดูในช่อง number five ได้เขาอธิบายไว้แล้ว คำนวณออกมาได้ความน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านล้านความเป็นไปได้ของ plug board ที่จะเสียบ setting ของเครื่องที่จะแก้ได้นะครับ รวมทั้งหมดเลยทั้งโรเตอร์แล้วก็ทั้ง plug board ความน่าจะเป็นของ setting ที่จะเดาได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านล้านล้าน อ่า หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบแปด สิบแปด ตัวนะครับ นี่คือความน่าจะเป็นที่จะเดาตัว setting ของเครื่อง Enigma ได้ คือ หนึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านล้านล้าน ความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความ challenge ของมันคืออะไรครับ ใน หนึ่ง วัน เรามีเวลาเพียง หนึ่ง วันเท่านั้น ที่จะเดาสุ่ม เดาสุ่มนะฮะ ว่าในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านล้านล้านเนี่ย เราจะเดาถูกได้ คือต้องเดาภายใน หนึ่ง วัน เพราะว่าพอข้ามวันไปปุ๊บ เริ่มใหม่เลยครับ เริ่มจากศูนย์ เพราะฉะนั้นนี่คือความท้าทายของ Enigma ที่ถูกจำกัดด้วยความยากของความน่าจะเป็นที่จะเป็นไปได้ และสโคปของเวลา การคำนวณหรือทุกอย่างจะต้องเป๊ะแล้วก็สามารถที่จะทำได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพราะฉะนั้นครับ การถอดรหัสเครื่อง Enigma ของฝั่งพันธมิตร โอเค เรากลับมาดูที่ฝั่ง Allied นะครับ ฝั่งพันธมิตร เขาสามารถยึดเครื่อง Enigma ได้ครับ ยึดมาได้นานแล้วด้วย ตั้งแต่เริ่มสงครามแรกๆเลยแหละ แต่เขาก็เอาเครื่องเนี่ยมามาแกะประกอบอะไร โอเคแหละ เข้าใจอยู่ว่ามันทำงานยังไงนะครับ แต่การได้ code sheet มาเนี่ย มันแทบไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่า code sheet สามารถทำลายได้ง่ายมาก หรือถ้าได้มาแล้วฝั่งนั้นเปลี่ยนเปลี่ยน code sheet ก็จบแล้วนะครับ นี่ก็คือ challenge ของการถอดรหัส Enigma ว่าจะทำยังไง ถึงจะสามารถรู้ combination รู้ setting ของ Enigma ในแต่ละวันได้ แล้วก็ crack รหัส crack เครื่อง แต่เครื่อง Enigma นะครับ มีจุดอ่อนที่สำคัญอยู่หนึ่งจุด อ่า ที่สำคัญมากเลย ที่คนอย่างอลันทูริงนะครับ แล้วก็เวลช์แมนเนี่ย ใช้จุดอ่อนตรงนี้ในการ crack ตัว Enigma ได้สำเร็จ และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยฝั่งพันธมิตร ชนะสงครามโลกครั้งที่สองได้ในที่สุด จะเป็นยังไงติดตามในตอนต่อไปกับ part ที่สองนะครับ วันนี้ The Timeliner episode ที่ ยี่สิบ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, the sound of your success.